นี่ครับ วันนี้ผมมีของมาอวด นี่เป็นไง ฝีมือนะที่อย่างนี้สวยๆอย่างนี้ คุ้นๆไหมครับ ของน้าปุ๋ยเองนี่ วันนี้มาทั้งสองลายเลยครับ ลายนี้เป็นลายของพี่สิงห์ถ่ายรูปนะครับ มีสองด้านชึบ
อืม
ชึบ ส่วนลายนี้เป็นพี่สิงห์ขี่เจ็ตสกีครับ สองด้านเหมือนกัน กระเป๋านี้นะครับจะเป็นลักษณะของกระเป๋าแคนวาสนะครับ กระเป๋าแคนวาสนะครับ สามารถโดนน้ำได้ นี่เนื้อผ้าก็จะหยาบนี้ดูมาดู
มันจะเหนียว
เหนียวเหนียวหยาบๆจึบ นะ
อ่าเหนียวแต่ทน
สามารถโดนน้ำได้ทนด้วย
อืม ไง
มาดูด้านในเลยครับ
มันมีกี่ขนาดวันนี้
เอ้ยวันนี้ผมมาพร้อม3ไซส์ครับ มีไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่สุดนี่นะครับ
อืม
กระเป๋าไซส์ใหญ่เป็นอย่างนี้เลยครับ ชึบ นี่หมุนเลย นี่ เป็นไง สวย ด้านในครับ สามารถใส่แฟ้มกระดาษ A4 ได้เลยนะครับ ชึบ เป็นไง นี่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวโชว์ ฟึบ นี่
อืม
แล้วก็นะครับ ที่ปิดของอันนี้นะครับ เป็นแบบแม่เหล็กแป๊ะๆครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับ แค่คนละลาย อันนี้เป็นลายพี่สิงห์ขี่เจ็ตสกี ชึบ นี่ครับ ด้านในเป็นอย่างนี้ มีกระเป๋าน้อยๆนะครับ ไว้ใส่พวกเหรียญอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ กุญแจอะไรครับ หยิบง่ายๆดี ส่วนด้านล่างนะครับ จะมีแผ่นรองเอาไว้ด้วย นี่ ชึบ นี่ แล้วก็ถ้าเกิดข้างในกระเป๋านะครับสกปรกเราสามารถหยิบออกมาได้ครับ ชึบ นี่ หยิบออกมาทำความสะอาดได้หมดเลยครับ ชึบ เป็นไง
ผ้ามันหนาไหม
ผ้ามันหนาอยู่นะนี่
อืม
เนื้อผ้าดีอยู่
อืม
ชึบ แล้วก็เก็บเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ สภาพเดิมหลังจากทำความสะอาด นี่นะครับ ไซส์กลางจะเหมือนไซส์ใหญ่ทุกอย่างเลยครับ นี่รูปทรงรูปเซิง นี่ครับ จะต่างแค่ขนาดอย่างเดียวเลยครับ จึ๊บ เห็นไหม นี่ เหมือนกันเด๊ะเลย แล้วก็ไซส์กลางนะครับ ไม่สามารถใส่ แฟ้ม A4 แนวนอนได้นะครับ ต้องใส่เป็นแนวตั้งแทนแล้ว ชึบ ฟึบ เห็นไหมต้องใส่เป็นแนวตั้งแทนแล้ว ยกได้อยู่เหมือนกัน ชึบ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกหนังสือเรียนยังพอใส่ได้นะครับ นี่ นอนได้อยู่ ฟึบ แฮ่เป็นไง โอเค มา ต่อไปเป็นไซส์เล็กครับ ไซส์เล็กเนี่ยจะแปลกยากนิดนึงครับ เพราะว่ารูปร่างด้านข้างเห็นไหม ไม่เหมือนกันละ อันนั้นจะบานกว่า ส่วนนี้จะผุกขึ้นมานิดนึง ข้างบนนิดนึงเห็นไหม แต่ด้านในเหมือนกันอยู่นะครับ เพียงแค่ไม่มีช่องด้านล่างตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่ ยังดึงมาได้เหมือนเดิมฟึบ ทำความสะอาดได้ นี่ อันนี้ผมว่าเหมาะกับการไปทำธุระแบบเล็กๆอย่างเช่นไปตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วไม่ก็แบบไปซื้อข้าวเที่ยงกินอะไรอย่างเงี้ยครับพกกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ใส่โทรศัพท์ได้นี่เหมือนอันนี้ ใส่มาแล้วครับ ตัวส่งโทรศัพท์กระเป๋าตังค์ถ้าไหนหน้าฝนก็มีร่มใส่ไปด้วยได้เห็นไหม
อ๋อใส่ลงมาในกระเป๋าได้เลยใช่ไหม
ใช่นี่ปิดแป๊กให้ดูด้วยอ่ะ ชึบ แน่ เป็นไงครบบอกเลย
อืม
นี่นะครับด้วย
ไหนลองเทียบกับแก้วน้ำดิ
อ๋อแก้วน้ำชึบ นี่อันใหญ่สามารถใส่ขวดน้ำ2 ลิตรของแม่ผมได้เลยนะเห็นไหมเดี๋ยวใส่โชว์ อึ๊บ ฟึบ เป็นไง2 ลิตรครับวันนี้ ใส่2 อันเลยนะน่ะฝั่งนี้ยังเหลืออีกเหลือที่เพียบนี่ เทียบกับแก้วเยติครับนี่ ฟึบ นี่ ซึบเรียบร้อย
อืม อ่าถ้าใบกลางอะใส่แก้วเยติได้ไหม
ถ้าใบกลางเดี๋ยวลองดูครับชึบ ฟืบแก้วเยตินะนี่
จมหายไปเลย
จมหายไปเลยพอดีเลยนี่
อ่ะ
เป็นไง
แล้วถ้าเป็นใบเล็กอ่ะ
ถ้าเป็นใบเล็กก็จะโอ้ ใบเล็กเลือกน่าจะไม่ได้แล้วครับ เห็นไหม เฮ้ยพอได้
ได้
เฮ้ยได้ Amazing <laughs> นี่พอดีเลยครับเห็นไหม ปากขวดโพสนิดหน่อยไม่เป็นไร บอกเลยว่าเจ๋งมากกระเป๋านี้ของน้าปุ๋ย เรียงแป๊บหนึ่ง ก็สำหรับวันนี้เป็นการรีวิวเล็กๆครับกับของของน้าปุ๋ยที่วาดมาให้ผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับง่วงมากแล้วเพิ่งไปกินอาหารมา
อืม
สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย ถ้าอยากได้กระเป๋าฝีมือสวยๆน้าปุ๋ยอย่างนี้ ก็แนะนำให้ทุกคนนะครับไปดูคลิปจากช่อง SingtoPrachaya วนๆไปก่อนเลย และเดี๋ยวถ้าเกิดกติกาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีครับว่าวิธีการได้กระเป๋าใบนี้ทำยังไง มาเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวมาบอกนะ